ทำวิดีโอมากว่า 500 คลิปนะครับ เพื่อนๆบอกว่าทำไมไม่ออกจากบ้านสักที อยากเห็นคุณคิมแบบข้างนอกบ้านทำอะไรแปลกๆบ้างนะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยจัดให้เลยครับ ซื้อโฆษณาตามตึกพวกนี้มันขึ้นนานแค่ไหน คุ้มหรือเปล่า ไม่มาที่เลย นี่ให้ birthday ด้วยเหรอ สุดจริงๆว่ะแฟนคลับอ่ะ สุดยอดนี่ให้ birthday อ่ะ ทำดีนะเนี่ย เป็นพี่เขาแบบดีใจมากเลยนะ โอ้สุดยอด ใกล้ยังวะของเรา ไฟฟ้าไงเออ เอายังมาแล้วเว้ยโหยอย่างเท่
ขอโทษไปก่อนพี่กันไปก่อน
เอาหนึ่งเว้ยไปหนึ่งเว้ยเดี๋ยวถ่ายก่อน ขอบคุณเพื่อน 600,000 ซับนะครับ ตอนนี้ YouTube เนี่ยเข้าสู่ 600,000 คนแล้วนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามมาตลอดนะครับ ถ้าไม่มีพวกคุณเนี่ยไม่มีผมแน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับ